สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสีดอคำแสนนะคะ มาพบกับน้องเอเหมือนเดิม เช่นเคยช่วงเช้าเช้าก่อนตะวันขึ้นนะคะ คุณแม่จ้าพร้อมมียังสุดรออ้วนอ้วนยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> นี่เสบียงของอ้วนนะคะ คุณแม่คะกินไปแล้วเหลือแค่นี้นะคะ ตัดมารถหนึ่งเต็มรถนี้นะคะ คุณแม่คะก็ตอนนี้ อ้วนก็เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะมาอาบน้ำเนาะให้อ้วนนะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะพาไปดูขนมจีนน้ำยาขนมจีนนะคะ คุณแม่คะตอนนี้กำลังช่วยกันกรอกใส่ถุงนะคะทำเสร็จแต่เช้าแล้วนะคะ คุณแม่คะ พาคุณแม่ไปดูนะคะ มาแล้วนะคะ คุณแม่คะขนมจีนเสร็จแล้วนี่นะคะหม้อใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะคะ คุณแม่คะ โอ้ น้ำยาตีนไก่ใส่เลือดไก่อย่างดีนะคะ คุณแม่คะดู น่ากินมากเลยสีสันนี้ได้นะคะคุณแม่คะ ก็จะแบ่งไว้ทานที่บ้านแล้วก็แบ่งไปให้ควานจอยด้วยนะคะ คุณแม่คะตามที่คุณแม่บอกเนาะแล้วก็อันนี้นะคะ ขนมจีนพวกผักนะคะยายเปิงตื่นมาช่วยยายแตงแต่เช้าเลยนะคะ
โอ้ยทำตั้งแต่ตอนเย็นนู่นนะค่ะ
<laughs> ทำตั้งแต่ทำแบบต้มไว้นะคะย่างปลาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานตอนเย็นนะคะคุณแม่ตอนนี้กำลังช่วยกันห่อช่วยกันแพ็คนะคะ คุณแม่คะจะได้เสร็จเร็วๆเนาะขนมจีนก็ห้าสิบกิโลนะคะ คุณแม่คะ น้ำยาก็หม้อ ใหญ่เลยค่ะ โอ้แต่น้ำยาเนี่ยอยากให้คุณแม่มาชิมมากเลยนะคะ โอ
อร่อยมากเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
้ ดูสิคะคุณแม่คะ เน้นตีนไก่กับเลือดไก่ล้วนๆนะคะ <laughs> น้ำยาข้นมากเลยค่ะ คุณแม่คะน่าทานมากเลยแล้วเราโรยต้นหอมก็เสร็จนะคะ คุณแม่คะ ดูนะคะ ยายเปิงบอกว่ารีบกรอกนะคะ เพราะว่า มี หลายเข่งมากเลยนะคะ คุณแม่ <laughs> กว่าจะเสร็จนะคะไหนจะแพ็คผักแยกอีกนะคะ เราไม่ได้ใส่ผักรวมนะคะ ผักของเราก็จะมีถั่วถั่วฝักยาวแล้วก็กะหล่ำหนึ่งถุงใหญ่นะคะหนึ่งถุง เกือบสิบกิโลค่ะคุณแม่คะกะหล่ำของเราในวันนี้นะคะ ก็มีวันนี้มีผู้ช่วยมาสองคน <laughs> มียายเปิงมาคนเดียวนะคะ แต่เมื่อวานตอนเย็นรู้สึกว่าจะเยอะมากๆเลย <laughs> เมื่อวานตอนเย็นไม่รู้ใครต่อใครนะคะ มามารอชิมขนมจีนแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ คุณแม่คะ
ไปชิมไปแล้วชุดหนึ่ง
ขนม ชิมไปแล้วชุดหนึ่งใช่ไหมคะ
เออหม้อเล็กหมดเลย
หม้อเล็กนะคะ คุณแม่แบบว่าทำเนาะเนื่องจากว่า ก็ชาวช้างในหมู่บ้านอยากชิมนะคะ ก็เลยลองแบ่งเอามาทำหม้อเล็กลองทำดูนะคะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ คุณแม่คะ
หมดเกลี้ยงเลยห้ากิโล
หมดเกลี้ยงเลยห้ากิโลเมื่อวาน ลงทานให้กับ <laughs> ให้กับชาวช้างในบ้านก่อนนะเมื่อวาน
ยายไม่ได้ทานแต่โตหรอกค่ะอืม
คุณยายทานไม่ได้นะคะ คุณแม่คะคุณยายเปิ่งทานน้ำยาตีนไก่ไม่ได้นะคะ
ทำ
แล้วก็ไม่กล้าทานปลาทูด้วย
แพ้ประตู
แพ้ปลาทูก็เลยยายเปิ่งอดเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ วันหลังเดี๋ยวให้คุณแม่ทำให้พิเศษ <laughs> คุณแม่ต้องทำให้ยายเปิ่งพิเศษแล้วนะคะ คุณแม่คะ
เป็นไรคะไม่ทาน
ก็ มาดูน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะคะคุณแม่ออนซ้อนน้ำยาเนาะอุ้ย
มาก็เอ๊ะเสื้อเสื้อต้นหอมเลยเสื้อต้นหอมเลยสั่งเลย
ก็ต้นหอม
โอ้
อะไรยายน่ะกินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวน้องควานโรยต้นหอมนะ
ก่อนก็ที่ลูกนี่
นี่นะคะ ต้นหอมนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวล้างต้นหอมใส่ก่อนนะคะ คุณแม่คะ
ใส่ถ้วยก็ มันหูอยู่ใส่ถ้วยนั่นมันใส่ถุงไว้ก้อนเลยนี่ ใส่ถ้วยก็ช่วยช่วยโฟมมานำบ่ ต้องใส่ดอก มันยาก
ใส่ถ้วยโฟมหนึ่งบ่
อืม เสร็จแล้วนะคะคุณแม่คะน้ำยาของเราวันนี้นะคะ
เสร็จแล้วเอา เอาได้ยาชอบปะเด็ก
เสร็จแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะก็ วันนี้นะคะ น้องควานก็จะขออนุญาตนะคะ คุณแม่คะไปแพ็คขนมจีนต่อนะคะ คุณแม่คะแล้วเราไปพบกันนะคะในช่วงประมาณแปดโมงนะคะ เดินทางไปแห่ขบวนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ